ใส่อั่วนี่เป็นตู้ อันอันแดงๆให้มัน นี่นะทุกคนหลังจากที่น้องอู้ขัวมาใช้เวลาโดนเติบ เขาเห็นหอยใหญ่เนาะนี่ขัวได้หอยใหญ่มันจะอยู่พื้นดินแบบนี้ นี่ทุกคนเห็นบ่นี่ สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับน้องอูแล้วพบกับซองน้องอูล้องชานเนาะ บ่ต้องแปลกใจเนาะว่าหน้าน้องอูเป็นอย่างคือเป็นอันนี้คือวันนี้น้องอูสิไปขัวหอยเนาะสิไปมืดมือเลยสิไปกับแม่ตู้ผู้หนึงอยู่บ้านเนาะเพิ่นเพิ่นอันหาฮอดยามนี้แล้วเพิ่นสิไปขัวหอยตลอดแล้วน้องอูก็เลยไปถามเพิ่นว่าแม่ตู้เมื่อไหร่จะสิไปว่าสิเมื่อทีแรกเพิ่นนัดน้องอูว่าเมื่อวานนี้สิไปแล้วลืมไปว่าเป็นวันศีลแล้วก็เลยบ่ได้ไปแล้วมื้อนี้แล้วจังสิมาไปว่าซั่นน้องอูก็เลยว่าสิไปมืดมือแล้ววันนี้หน้าน้องอูมันเกิดสิวหลายเนาะเกิดสิวหลายก็เลยแบบว่า ยานไปตากแดดหลายก็แบบสิวสิขึ้นหลายก็เลยแบบเอาทานาคามาทาให้มันทั่วใบหน้าแล้วก็สิพากันไปแล้วก็สิไปเนาะมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้คือบ่ได้บ่ได้ทาลิปอีหยังเลยนะแบบเอาทานาคาทาทั่วหน้าแล้วก็คือไปเนาะมื้อนี้เราไปมืดมือเราต้องเอาข้าวไปกินนำได้มื้อนี้นะเอาข้าวไปกินนำก็คืออีแม่อัน เฮ็ดครัวปลาแดก <laughs> เฮ็ดครัวปลาแดกเฮอเนาะเฮ็ดครัวปลาแดกกับอันสิบอันเอามักแตงเฮอสองหน่วย
อันลูกไปเอาอันนั้นมาเพื่อแม่อุ่นเธอได้ไหม
อัน ซีน
แม่เอามาวางไว้บน
เออเออเออ เดี๋ยวให้น้องอู้ครัวนี่แล้วน้องอู้เกี่ยมเครื่องแล้วน้องอู้ก็กินข้าวสองสามคำอะกินข้าวเช้าแล้วก็น้องอู้ก็สิออกไปหาอ่าแม่ตู้เพื่ออะไรเนาะ นี่การแต่งตัวก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> อ่ะ
เออป้ายมันนะ เอาทุ่งยางมาให้แม่ใส่อันนี้ไปกับ
เออ
ไปสู้มีตู้กิน
เดี๋ยวให้อีเมเดี๋ยวพากันน้องอู้สิห้างเครื่องช่วยแม่ก่อนแล้วปะนะค่อยไปเจอกันตอนไปหาแม่ตู้เนาะ นี่มาฮอดเฮือนแม่ตู้เนาะกำลังมาทาแม่ตู้แม่ตู้เอาเดี๋ยวไปกิน
เจียว
เจียว <laughs> เอาจะเอาคั่วปลาแดกบ่ต่างกันเลย <laughs> อันนี้เอาจะเอารถนี้ไปเนาะแต่ว่าไปจอดไว้เฮือนรถละสิอันย่างไปเพราะว่าไปทางเฮือนน้องรถพุ่นดิ นี่ ทาแม่ตู้ก่อน อู้บ่ได้อู้บ่ได้ฮู้คั่วห้อยเด้แต่ว่าไปนำแม่ตู้แล้วไปเบิ่งแม่ตู้คั่วแล้วเด้อแล้วจึงค่อยเฮ็ดตามแม่ตู้ <laughs> ไปไปเจอกันยี่บ่อนไปเอาหอยคุณ ไม่ตู้เขาเอานั่นนะเด้เขามีน้ำตู้ปกเยอะล่ะเอามานะ
อืมnhiều cái bộ mẹ một
โอ้จังสิ ป้าได้เต็มนี่ต่อแห้งเนาะ ไม่ตู้อันเจ้าเอาไปค่ายเจ้าค่ายอันเขาเด้อไม่ตู้โลเขาเด้อ
อืม แม่นโลนึงโลนึงสิบห้า
โลนึงสิบห้า
อืม
โลนึงสิบห้าถือเงินไทยก็ประมาณหกสิบกว่าบาทเนาะโลนึงหกสิบกว่าบาท เกี่ยมเครื่องก็ได้บัดนี้ เฮานี่สิได้บ่เฮานี่ <laughs> บ่ส่งเลยว่ะ
ว่าบ่สิไรไรเลยมันไล่ก็ได้น้อย
ไม่ได้กันน้อยๆเนาะ
อืม
ไปไปเจอกันอยู่พุทธ
ใช่ว่าเป็นผู้ตุกปานนั้น
<laughs> ตอนนี้ อูกับแม่ตู้ย่างมาฮอดใกล้สิฮอดนาตัวที่สิสิไปคั่วห้อยเนาะอันนั้นคือนาที่สิเอาไปคั่วห้อย จักสิได้บ่ได้บ่ฮู้เด้อ <laughs> กับแม่ตู้เอาข้าวมากินนำเนาะคุณ <laughs> ไปแม่ตู้ โอ้บ่ได้ฮู้คั่วได้นี่ไปเบิ่งแม่ตู้คั่วเอาว่าแม่ตู้เฮ็ดแนวเด้อแล้วก็เฮ็ดตามเพิ่นเนาะเพราะว่าบ่เคยมาคั่วจักเทื่อมีตั้งแต่แบบ เคยเห็นเคยได้ยิน ฮะ
ท่านอาจารย์คือจะหัวเลยนะ
<laughs> แม่ตู้เห็นยาหัวเนาะยาหัวนี่เขาจะเฮ็ดได้กินแม่ตู้
อ่าต้มกินน้ำมันซื้อๆนี่นะ
เนอะ
อย่าหัว
มันดีอันเด้อ
โอ้โห
อันนี้นี่บ่ฮู้อีก <laughs> ฮู้แต่ว่าต้มกินแล้วดีเนาะ
ต้มกินอัน
อันนี้เป็นส่วนยางน้องรจนาเด้อเพิ่นทุกคน นี่ เดี๋ยวว่า เอาแม่ตู้บ่แม่นน้องตัวนี้ว่าสิเฮาสิคั่วนี่
บ่บ่ได้โคน้องก็พวกข้างหน้า
อ้าวอยู่น้องบ่มีว่ะ
ไม่มีบ่ไม่รู้มันมีเม็ดเหรอนะ พวกเม็ดเหรอ
ว่า พุ่นกลางนาแล้วนะเนาะที่เฮาสิคั่วไปคั่วเนาะ ย่างมาย่างมาเอารถไปจอดไว้เฮือนน้องรถเนาะ เพราะว่าเอาแม่ตู้อันนี้ว่าเขาจะเอิ้นน้องดูน้องดูหั่นน่ะ
น้องดูเออน้องดูอันเพิ่งให้
เอานี่เป็นน้องกันเด้อ
อันนี้มันใช่ใช่น้องดูคนเลย
อ๋อ ไป
น้องดูแล้วถึงไอ้ก็
แม่ตู้เพิ่นย่างซ้ายนึง ค่อยๆย่างได้
อืมมันบ่ได้ไหวก็
อืม <laughs> เฮานี่วับๆได้เฮาน่ะ ย่างท่าแม่ตู้เนาะ ลองเบิ่งว่าสิได้ห้อยกินบ่มื้อนี้คันบ่ได้ห้อยกินกะเฮาก็ถือว่ามากินข้าวป้านะแม่ตู้เนาะ <laughs> อุ้ยมีขั้นใดค้ามอีกได้แม่ตู้
ฮะ
มีขั้นใดค้ามอีกเด้ นี่ อันนี้เป็นสวนยางน้องรจนาเนาะอยู่อัน สุดบ้าน ยามถ้าเป็นยามแล้งจังซี่อาชีพของแม่ตู้เพิ่นก็คือมาคั่วหอยเนาะ โอ้นี่มีอันข้ามอีกอูสิข้ามตัวนี้ไป เอ้า คือว่ามีอัน คุมีซาม หาสิข้ามไปนาตัวนี้เนาะแต่บ่ฮู้อู้ผักผ่าก็มีเนาะเออไล่ก็ไม่ตู้นี่เอาเอาเอาเข้าเอาน้ำข้ามไปก่อนเนาะผักผ่าก็มีทุกคนผักผักที่น้องอู้พาไอ้ที่ไปเก็บมาป้าอู้ไล่อยู่กออู้ฟังฟังแล้วเป็นฟุ้งเลยเนาะเออนี่เอาเข้าเอาน้ำก่อนเออน้องอู้ก็บ่เคยแบบคั่วหอยจ้าเทื่อนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาคั่วหอยแล้วก็มาคั่วให้ทุกคนเบิ่งพร้อมกันเนาะว่าสิเป็นแนวเด้อป้าบักผาทุกคนนี่เต็มเลยนี่ฮะพี่นะพี่นะมันมันมีอันทางปีนขึ้นนะไม่ตู้พี่นั่นเลยเออมีขั้นนี่คั่วมองนี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้มันเป็นอันไส้ห้วยเก่า
อืม
ไส้ห้วยแล้วเราก็ต้องเอาอันนี้มันออกแล้วก็ค่อยคั่วไปค่อยค่อยเซาะไปค่อยเซาะไป
โดนๆจะก็ไล่โอ้มัน
เออเนาะดนๆก็ได้เนาะเพราะมันทักบ่ได้ได้ตลอดเบิ่งในตู้เฮ็ดเด้อคอยเซียนไปนำอัน
ไล่ลูก อืม อืม
คอยเซียนไปนำอันนำพื้นดินนะนี่เมื่อกี้นี่ได้ตัวนึงแต่ว่าอย่าเฮ็ดแห้งนะเฮ็ดแห้งละคันถ้ามันมีห้อยแล้วมันสิตามห้อยแตกเนาะอืมเออเฮ็ดแบบนี้เนาะ
อืมนี่
นี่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 แม่น่ะเฮ้ยห้อยห้อยน้อยบ่เอามานั่น
ห้อยกด ห้อยหน่อย อืมห้อยหน่อย
นี่ห้อยนี่น้อยห้อยจูบอันนี้เนาะ
อืม
เออ
ว่าจะได้ตัวเดียวเลย
<laughs> เฮามาแล้วได้ตัวเดียว
อืม
<laughs> ตอนเฮาบ่มาไม่ตู้ได้บักไล่โลนบ่อ้าวไม่ตู้คันถ้าเจ้าได้ไล่โลนี่เฮาคว้าไปแล้วมันก็เห็นเป็นฝูงก็มีบ่
บอก
บ่มีว่ะ
อืม
มีแต่ยายกันอยู่ว่ะ
อืมมันจะเป็นอันนี้ก็ก่อนที่ไล่คือกันว่าหั่นน่ะบ่
เออเนาะก่อนสิได้ตัวนึงเนาะ
อืม
ไปขายได้โลถึกๆเนาะ
แท้บ่
ในตู้ขายโลสิบห้าพันเน่ๆแม่นบ่
บ่แม่นที่หินอันนี้
ขี้หิน <laughs> ว่าสิได้ตัวเดียวฮะมองนี่
ว่าแหละว่าสุปีมันก็ยังมีตายตายที่หิน
แต่ได้ยิน <laughs>
อืม ตามมันก็ขี้หิน
ตอมเลยขี้หินได้บ่
เขาคิดว่าไปคั่วมาแต่ละมือสมพองให้มาเป็นมือ
อืมมาแบบคันถ้ามามุดเดียวสิไปได้เนาะ
โอ้จางทางบ่เป็นไง
ส่วนสิได้หอยเนาะ
อืมมาแต่ก่อนเขาสั่นลงไปทางเป็นกองเป็นกองกันห่าง
อืม แม่น
แม่นบ่นี่
นี่แน่นี่นี่ได้อีกแล้ว
ได้ดอก
นี่ ได้ตัวหนึ่งแล้ว เอออยู่แบบนี้พัดหมี่เนาะ
ก็ยังว่าเอาตามใส่ห้วยยังวะ
อืม
หักตึ๊บ ตึ๊บก็สิเอ็ดเหรอ
คันบ่ตึบบ่พัดอัน บ่ทางออกกับพัดบ่ได้
อืม
เมื่อกี้กลางนาพออยากตาย
มันแก่น อันนี้มันบ่แก่นก็มันอ่อนก็
อืม แต่ก็คงเหมือนตึบ
หักตึ๊บหัก เอาทางแล้วกัน พอโคตรหอยปังพัดปากเละ
นี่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 ได้อีกละ
นี่
นี่
อืม
นี่ อืม สกิลเมตู้นี่บ่ธรรมดา เฮาบ่ได้เด้เฮานี่
อัน
อืม หากันไปแบบนี้เนาะทุกคนแบบค่อยเสื่อนไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยแบบ
อืม
คันถ้าแบบว่านั้นคือน้องอู้เฮ็ดนั่นแหละ มันมันสิตันต่ำอันห้อยละแตกมุนหมด เขาบ้านน้องอู้เอิ้นคั่วห้อย คั่วห้อย อยู่ในทุ่งนา เงียบสองคน บ่มีผู้ใดมา ปกติแม่ตู้สกัดค่ะบ่มีผู้ใดมาคู่ก็มาผู้เดียว
อือก็มาผู้เดียวมาที่เทือก็มาผู้เดียว
นี่ทุกคนน้องอูได้นะนี่ ขุดมาแต่โดนหาก็ได้ ขุดต่อกัน ต่อกันเด้อ เขาต้องค่อยๆเสื่อนไปเทื่อน้อยเทื่อน้อยแบบ อย่าเฮ็ดแหง นี่ นี่ ได้อีกละ
เห็นซ้ำ
อืมตลอดเฮานี่ หลังจากที่เฮาคั่วไปคั่วมาเฮาก็ได้หอยแล้วทุกคนนี่ นี่ เฮ้อ นี่คือหอยที่น้องอู้ได้ <laughs> ทางแต่คั่วแต่พูดมา <laughs> นี่ เราก็สิคั่วไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเบิ่งเด้อว่าสิได้บ่ นี่อันนี้บ่แม่นอันนี้มัน ลองเบิ่งเด้อ นี่นะทุกคนหลังจากที่น้องอูขัวมาใช้เวลาโดนเติบเขาเห็นหอยใหญ่เนาะนี่ขัวได้หอยใหญ่มันจะอยู่พื้นดินแบบนี้ นี่ทุกคนเห็นบ่นี่ นี่ นี่ อึบว้าว นี่ อ้าว หอยอันนั้นซ้ำ มีแต่ปอมันหอยบ่มีอ้า อุตส่าห์ดีใจฮะเอ้ย มึงดูอันนี้แมนบ่นี่นี่นี่อันนี้ก็แมน นี่นี่ นี่ อืมตัวนี้แมนบ่ตัวนี้ เออตัวนี้ได้ตัวนี้นะน้อยเอ้ยอุตส่าห์ดีใจว่าได้หอยใหญ่ แท้จริงมีแต่ปอไม่ตัวเอ้ย นี่เนาะสิ่งที่น้องอูได้ <laughs> ตั้งแต่โดนแต่นาน ไม่ตัวต้องไปมืดมือจังค่อยสิแบบได้หอยพอกิน น้องอูก็เลยเอาข้าวมากินนำเนาะ มึงดูมึงดู นี่นี่เห็นบ่ นี่นี่นี่ได้อีกแล้วเด็ นี่ อืม อืม อึบ ออกออกมาออกมาซะเถอะ อึบ นี่ นี่เนาะ นี่ได้อีกละเห็นอีกแล้วนี่ นี่ มันอยู่นี่นี่เองนี่ ได้เขาต้องเอาแบบเอาเสียมค่อยๆเสื่อนไป เอ๊ะ ได้ตัวเครียดแล้วนี่ นี่ตัวเครียดพร้อม เครียดเขาโปะ เราค่อยเสื่อนไปอีกเนาะ มันสิได้บ่ ต้องแบบ แตะบาทหนึ่งแตะบาทหนึ่งมันจะค่อยสิมี ค่อยๆขุดไปนี่ได้อีกแล้ว นี่เนาะทุกคนเนาะนี่ นี่ โอ้สิค่อยเสื่อนไปเทื่อหน่อยเด้อ นี่ได้อีกแล้วนี่ ว้าวบันยังสิมาได้ ค่อยเสื่อนไปเทื่อหน่อย เราต้องตั้งใจเฮ็ดเด้คำบ่ตั้งใจก็คือบ่ได้ นี่ เมื่อกี้แตกบัดหนึ่ง แบบนี้เนาะค่อยเสื่อนไปนี่ อันนี้เป็นหอยน้อย นี่อะไรอีกละ นี่ อีกก่อน ฮอดเวลากินข้าวได้วันนี้ อันนี้คือหอยแม่ตู้ที่ใดเนาะ นี่คือหอยอู ไม่ได้ต่างกันเลย ไม่ได้ต่างกันเลยแม่ตู้เอาอะไรมากิน
เที่ยว
เจียว ข้าวปลาแดกไม่ได้ต่างกันนี่ <laughs> อันนี้แอบเขาเนาะ มักแตง
กลับพอบุญ
นี่มักแตงนี่ดิ ว้าปลาแดกเฮามุนหมดเลยแม่ตู้ อืมมีมะเขือ มะเขือก็มี เมื่อกี้ลืมเด็ดผักผ่ามาเนาะ
อืม
คิดเรียกผ่ามากลับเนาะ
เอาผ้ามากลับ
ฟางจะสะอ่อนมันไล่ อ่า นี่ ใส่อั่วนี่เป็นตู้ นี่ อันอันแดงๆให้มันยางพาราได้หันยางพาราละมันตายหมด
มันว่ามันตายมันโดนเบอร์
เออมันล่นเบอร์ <laughs> เบอร์มันตาย เพราะยามเบอร์มันตายไอ้ไม่ตัวเขาเขา กินข้าวปลาเด้อ จำจำให้เพิ่นก่อนเนาะไม่ตู้เนาะ
อืมจำเลย
อ่ะ <laughs> เข้าติดมือ
หานวด หานวดสิ
อืมเอาเอา
กูถามอ่ะ หานวดกูติด
ได้แล้วจะได้กินแล้วมันได้มั้ย อืมแกงโจ๊ก อืม กินมือใส่กล่อง
อืม
อืมครับ
ก็ทำเหมือนกินยาเขาซื้อขนม
อ๋อเหรอ
ก็ทำเหมือนกินยาเขาซื้อขนม
อืมจะแพ้ขนมอ่ะ กินแล้วเจ็บขา
แล้วอื่นกินได้เม็ด
มันเป็นขนม
ขนมกินมัน ไม่ขามดูหน่อย
มา อันเนี้ยใส่อ้วน
ว่าง
ไม่เป็นอย่างเดิมอมเรื่องอมเรื่องไหม
บอก
สูปลาแดกแบบ
มันติดเอง
หลังจากที่เรากินข้าวแล้วเมื่อกี้เราก็แยกย้ายกับในตู้ขั่วหอยเนาะน้องอูขั่วมอง มองนี้แล้วก็ขั่วมองคุณเนาะ จนแบบเมื่อยล่ะก็หาก็ได้หอยซำนี้เนาะ เดี๋ยวน้องอูสิไป เบิ่งแม่ตู้ก่อน ว่าได้ละบ่ โอ้ เบิ่งแม่ตู้ก่อนว่าได้ละบ่ ได้ป่ะ <laughs> จนเมืดพาวอกหนึ่งบ่ได้มาสามตัว
เขาบอกว่าเขาอีก มีแต่หอยเบา
เนาะมีแต่ห้อยเบาไม่เต็มเลย มีแต่เบามัน ป้า เบามันเต็มเลยนะแม่ตูเนาะ
เผ็ด
เสาะเสาะไปแนวนี้ นี่แม่ตู้เอาเบามันอีกแหละ
บอก
อืมนี่
นะ
นี่อันนี้แม่ตู้ก็เอาเบามัน
เอา
นี่
เอาก็ทิ่มนี่นะก็บ่เฮ็ดนะ
เปลี่ยนจะเอาไปขายไว้ ตัดออก เลี้ยวซาดนะแม่ตู้เนาะ
อืม
ค่อยเคลียร์ไป เทื่อเล็กเทื่อน้อย
บอกเขามาบนเนาหันราตู่ก็
เออแม่นแล้วบ่ มันเน่ามันตายหมด ฮ้อนแดดฮ้อนเฮงล่ะ นี่เบาอีกแหละ มันฮ้อนโพดหาว่ามันเลยตายแม่ตู้
อืม
แล้วมันออกเบาไปอยู่เบามือกับบ่จัก
โอ้ห่าวบ่
<laughs>
มีแต่มันตายหันแหละ
อืม ตายได้ตัวเนาะ
อืม
เราสู้สิว่าแล้วมาเสียคันนายกูเด้อ <laughs> โอ้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวไปซอกขุดก่อน
อืม
นี่เนาะทุกคนนี่ก็คือวิธีการหาหอยหอยโป้บ้านน้องอูเนาะก็คือแบบมาคั่วเอาแบบนี้มาเซาะเซาะเอาแบบนี้แต่ว่ายามแล้งก็สิเป็นแบบนี้เนาะคันถ้าว่าเป็นยามฝนหรือว่าตอนนั้นก็สิมาเก็บนำทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะถ้าเป็นยามแล้งสินามันก็บ่มีน้ำเนาะเขาจะเอาข้าวเอาน้ำออกแล้วก็ได้มาขุดเอาเนาะกะมื้อนี้ก็บ่มานเนาะมื้อนี้เนาะแต่ละมื้อแต่ละเทื่อแม่ตู้เพิ่นมาหั้นสิได้หลายหลายแต่ว่ามื้อนี้หั้นก็คือบ่ได้เนาะน้องอูก็บ่ได้ มื้อนี้บ่ได้เนาะ เบิ่งกันว่าเฮาสิเป็นแนวใด ว่าสิได้หรือบ่ได้คันถ้าบ่ได้เฮาก็จะพากันกลับเนาะ แต่ว่ากินข้าวแล้วเนาะเอาข้าวมากินกินข้าวแล้วล่ะแล้วน้องอูสิหาต่อไปอีกจักหน่อยก่อนถ้าเป็นแนวใดบ่ได้ก็สิกลับ
ได้อีมาแล้วมันโปะ
เอา
ซับตัวห้วยก่อน
ซักก็ซักเอาปอมัน
บอก
เออ
นี่ ไอ้นี่ก็โปะ
นี่ ตัวนี้บ่แม่นปอตัวนี้นะ
บอก
อ้าวปออีก อ้าวเอ้ยมึงแม่บ่กินเยอะแม่ตุ
มันสั่นบ่ตัวยืดหรือบ่ โน่นนั่น
มาตัวนี้เราต้องได้นะ นี่
สิลือ
ปอ <laughs> ก็มันได้มันแตะอะนะเนาะ
อืม
แตะ หน่อยนึง คุยไปเรื่อยๆ
ที่ได้ตายอีกเลย
นี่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 
สิลือ
นี่ มวยปอตี
บ่
เออนี่
ในตัวนึงเนาะ
ตัวนึง
ตัวนึงจ่าพอ
<laughs> ขุดปกติธรรมดามันได้เป็นสิบตัวแล้วขุดนี่
อืม
มันก็มียุบมองหันนะกันว่ามันบ่ตาย
อืม
อันเขาเจ้าอันเอาอันเพิ่นจูดนะ
นี่นี่ตัวนึงอ่ะ
นี่เด้ เห็นบ่นี่
แม่นขี้หินอ่ะ
ขี้หินติ
ขี้หินบอกคืออยู่
ขี้หินขี้หิน
ขี้หินอ่ะ
เออ
เห็นหรอวะ
ขี้หิน เข็ดเคี้ยวปานนั้นห้อยบุปานนั้น <laughs> ห้อยปานคันปานนั้นมันแตกละ โอ้ยมาขุดขี้ดินเถอะเบิ่งเฮ้ยนี่ห้อยนี่นี่ตู้
อยู่ก็ดู
นี่จะเอาไหม นี่นะแจนะ <laughs> ปอ
ยัง
เออนี่ยัง นี่
ยังวะ
เออยัง เป็นการลุ้นขนาด มันตายหรือมันยังบ่ตาย <laughs> ได้บ่แม่ตุ ขุดไปเรื่อยๆเนาะ
ธรรมดาห้อยมันก็ตำแกรก
อืม ขั่วห้อย นี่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  ห้อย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 
อยู่ก็ดูคำ
นี่ โอ้ยแม่ตู้ไปขั่วอยู่พุ่นเราบ่เห็นห้อยบ่จัก
กันแนวนั้นอี
ตายเขาว่าอยู่ขั่วแท้ว่าคือบ่ได้ห้อย
ชมพ่อ ชมพ่อแม่ไปจ้อยเสือยังว่ากัน ว่ากันคั่วห้อยกันบ่เอาห้อย
เออนี่นี่นี่เออนี่นี่เอาแล้วเนี่ย นี่ไม่ตู้เขาว่าอยู่พุ่นเจ้าต้องได้ล่าแต่เจ้าบ่เอามันนำคืนก่อน
มันบ่เห็น
เออเจ้าบ่เห็นหุงเดี๋ยวเราไปนำมันคืนเบิ่งก่อน เฮ้ย
แม่ไปจ้อยเสือยังว่า
อืม
แม่ป้าคั่วห้อย คั่วทิมห้อยละ ห้อยแบบบ่เอาสัว
บ่เห็นเนาะ
อ้าวมันพอสิบ่เอา
นี่นี่เห็นบ่นี่
จักอยู่กันเลยกันอีกคำอ่ะ
นี่
บอก
เออ แม่ตู้บ่เห็นหอย นำนำเบิ่งของแม่ตู้ขุดนี่ก็ เบิ่งว่าแม่ตู้ได้บ่ได้
บ่ได้ ไปบนมือก่อนเนี่ย หลายไปสิ
บ่ได้บัดนี้ โอ้นี่ทุกคน อูกับแม่ตู้มาแต่พูนเนาะเลาะเลาะเลาะมาเลาะตามห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น จนมากินข้าวกินข้าวแล้วก็ไปขั่วต่อ ในตอนนี้มันบ่ได้นะ ในตอนนี้ส่วนของแม่ตู้นี่ อู้แม่ตู้ได้หลายแท้ ได้อยู่ได้โลนึงแม่ตู้ อ๋อ ใส่แม่ตู้ยกขึ้นดู อู้ได้อยู่โลนึงแม่ตู้ เบิ่งของเฮา <laughs> กับของแม่ตู้ <laughs> บ่ได้เด้อ บ่ได้ คลิปนี้เฮาก็สิลาทุกคนไปพอก่อนเนาะ พร้อมบรรยากาศอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา วิถีชีวิตบ้านๆขัวหอย แม่ตู้สิได้อยู่แต่อูมันบ่ได้ ป้าเฮาคิดว่าเจ้าบ่ได้เด้แม่ตู้แท้จริงเจ้าได้เนาะ
ตั้งไรก็สิได้แต่พอเท่านี้เอง นี่
โลนึง
บ่ทันไรหรอก
ไป
โลนึงบ่ทันไรหรอก
แม่ตู้ได้กับเฮาได้เออพออยู่เฮายังสองคนกิน พอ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  ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอุ้ยเด้อขัวหอยครั้งแรกในชีวิตเนาะบ่เคยจักเทื่ออันนี้เป็นครั้งแรก
เพราะว่าเฮาก็ยัง เฮาก็ยังคอยเลาะขึ้นไป
มาหมดมืออีกได้นี่ <laughs> แม่ตู้นี่เติมพลังอีกละ เติมพลังด้วยการยำมาก แม่ตู้คำบ่ยำแล้วเป็นเดี๋ยวมันยากยำว่ะ
อืม
เออ
แบบงาม
อยากยำ บุคมว่ะยำปูน
เออจะกระบคมเอ้ย
มีว่าแม่ตู้เคยกลืนมันเข้าไป
อืม
บ่เคยว่ะ
อืม อันอมมากก็บนนอนรับอีก
อมมาแล้วนอนบ่หลับ
อืม ขมักอยู่เข้าคอ
เออ
บ่รับ
ยาปลุก เออเมื่อถ้าไปซื้อยาปลุกให้แม่ตู้ละอันไปถามซื้อแล้วมันบ่มีแม่นอัน ผู้ใดซื้อมาเหอะ
อันนี้ไอ้แก้วมาตัวอย่าง
เออทำบ่หมด
หักเม็ดเท่านี้
เออ
ไปให้ก่อน
<laughs> เจ็บท้อง <laughs> คลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนนะคะผู้ใดมักคลิปแบบนี้บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้ก็คืออ่าปราศจาก สารพิษเนาะก็คือหาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะคือห่างไกลโควิดอย่างแน่นอนเลย <laughs> น้องอูก็เข้าป่าเนาะมื้อนี้เนาะก็คือรู้สึกว่าได้อยู่กับตัวเองหลายขึ้นเนาะแล้วก็แบบว่าได้มาใช้ชีวิตคือแบบตอนสมัยยังน้อยๆเนาะแบบแต่ก่อนก็ ทั้งชีวิตก็ใช้ในการเรียนหนังสือเนาะแต่ว่ามาตกมาปีนี้น้องอูก็ได้เรียนจบได้อิหยังแล้วก็ได้มาเฮ็ดตามความฝันได้มาเฮ็ดตามสิ่งที่ตัวเองอยากเฮ็ดเนาะ กะคลิปนี้กะสบายใจได้มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้บ่ได้คิดอย่างหลายมานั่งกันไปขัวหอยแล้วก็นั่งกินข้าวเนาะกินข้าวแล้วแล้วก็จักหน่อยเด้อน้องอูก็สิกลับเมืองเนาะแต่ว่าทางเมืองสิไปเก็บผักผาแต่ว่าทุกคนต้องไปเบิ่งที่อีกคลิปต่อไปนะว่าน้องอูเก็บผักผาสิเป็นอะไรแต่คลิปนี้น้องอูสิปิดไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูได้ว่าน้องอูสิเฮ็ดคลิปแนวใดแล้วก็ไปใส่ต่อเป็นกำลังใจให้น้องอูกับอีแม่กับแม่จันแล้วก็กับแม่ตู้หรือว่ากับไผๆก็ได้ที่น้องอูเฮ็ดคลิปนะฝากเป็นกำลังใจให้น้องอูเด้อบ๊ายบาย